ครับผมสวัสดีครับผมเอกจากนาทองฟาร์มนะครับก็ ไม่ได้อัพคลิปมานานเลยไม่ได้คุยกันนานเลยช่วงนี้วงการหนูก็ เดือดเดือดกันอยู่ มีหลายประเด็นเลย ก็ตั้งแต่ โกงกันบ้างอะไรกันบ้าง โกงกันในที่นี้ก็หมายถึงว่าเออสั่งหนูไปแล้วไม่ได้หนูมั่งได้ไม่ครบมั่งอะไรอย่างนี้มั่งก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็ถ้าจะเลี้ยงเข้าไปศึกษาก่อนเข้าไปดูฟาร์มตัวอย่างฟาร์มจริงๆเลย เออเริ่มจากค่อยๆเลี้ยงก่อนครับอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายแล้วช่วงนี้ก็เห็นในโพสต์หลายๆโพสต์อ่า ขายยกฟาร์มเลิกเลี้ยงหนูบ้าง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะอย่างที่ผมเคยเล่าถ้าเคยได้ดูคลิปก่อนๆก็จะบอกว่าเออเริ่มจากค่อยๆเลี้ยงก่อนเริ่มดูตลาดก่อนตลาดจากใกล้ตัวก่อนที่บ้าน ตั้งใจไว้ก่อนว่าให้ทำหนูเนื้อก่อนอย่าคิดว่าจะขายพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวเลยเราฟาร์มเล็กๆครับสายป่านยังไม่ถึงก็ฟาร์มใหญ่ๆแล้วเราเรายังไม่เป็นที่รู้จักอะไรอย่างนี้ ถ้าไปทำเลยได้หนูมาแล้วเป็นร้อยตัวจะขายที่ไหน อืมแล้วเริ่มเลี้ยงพร้อมๆกันอย่างนี้ ทุกฟาร์มก็อาจจะออกผลผลิตมาพร้อมๆกัน อย่างทุกฟาร์มได้มีห้าสิบตัวอยากขายห้าสิบตัวพร้อมๆกันราคามันก็จะตกหรือขายไม่ได้เพราะว่า คนที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆก็ยังไม่กล้ามากหรือว่าน้อยมากที่จะลงทุนเพราะมันลงทุนครั้งหนึ่งมันก็หลายตังค์เหมือนกันถ้าจะลง อ่าสี่สิบห้าสิบบ่อ หรืออะไรแบบนี้ครับก็อย่างที่บอกครับควรจะเริ่มเลี้ยงจากเล็กๆน้อยๆก่อนครับแล้วก็ทำเป็นหนูเนื้อให้ได้ก่อน ทำเป็นหนูเนื้อได้เสร็จเออลองย่างขายหรืออะไรอย่างนี้ ทำชำแหละขายในหมู่บ้าน ในรอบๆเขตที่เราอยู่ก่อนดูตลาดรองรับก่อนครับอย่าตามกระแสครับผม เออหลายๆอย่างหนูพ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวนี้ ตัวโลสองโลขายกันสี่ห้าพันเฮ้ยโอ้โหราคาแรงมาก ราคาแรงมาก อย่างผมก็มีผมก็ขายอยู่เจ็ดแปดร้อยถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนะชุดพ่อแม่พันธุ์เลยนะที่เอาไป ได้เลยที่เป็นไซส์โลหน่อยนะครับอันนี้นอกนั้นทั่วไปก็จะขายสองร้อย สามร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่นะแล้วแต่เดือน ว่ากี่เดือนอืมต้นทุนสำคัญ เรื่องต้นทุนสำคัญอันนี้พูด หลายครั้งละ ไปดูคลิปเก่าๆได้อันนี้เรามาพูดถึงตรงนี้ที่เกี่ยวกับ ตลาดหนู ว่ามันจะไปต่อได้ไหม มันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆครับแค่ช่วงนี้มันอาจจะ มันเหมือนมันหลายๆอย่าง ดีและไม่ดีครับ อันนี้ก็ไม่อยากไปว่าอะไรเขานะแต่ที่เห็นเห็นมาก็นะหลายๆอย่างจับเสือมือเปล่ามั่ง ฟาร์มจริงๆไม่มี แต่ไปใช้รูปหน้าฟาร์มของคนอื่นแล้วบอกว่ามีหนูขาย พอเขาสั่งเข้ามาจริงๆไม่มีหนูให้เขา โกงเงินไปอะไรก็อย่างนี้ครับควรจะเข้าไปดูครับ แล้วก็ไปสั่ง ไกลหน่อยก็ น่าจะไปดูครับผม ก็อย่าคิดว่า มั่นใจแล้วก็ให้เขาส่งมา ส่งมาเราก็ยังไม่รู้อีกว่าดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ฝากกันไว้ครับเกี่ยวกับตอนนี้ที่วงการหนูเอ่อ เริ่มจะมีปัญหาแล้วก็มันเหมือนเขาถามพี่ๆน้องๆถามกันมาว่าเอ้ยตลาดจะตันยังจะตันยัง ก็ส่วนหนึ่งผมบอกเลยว่ามันมันซาลงแต่มันไม่มีวันตันหรอกครับถ้าคุณเอาไปแปรรูปเป็นหนูเนื้อไปทำอย่างอื่นไปทำหนูอบโอ่งตอนนี้มีที่ไหนครับ ในอยุธยาบ้านผมจังหวัดนี้ยังไม่มีใครทำหนูอบโอ่งเลยแค่หนูเนื้อก็อ้อมีมีมีอยู่ฟาร์มหนึ่งมีทำอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์ไม่ได้มีทุกอาทิตย์เหมือนกันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวๆนี้เองก็รู้จักกัน ก็ตรงนี้นี่ฝากไว้ตรงนี้ครับเกี่ยวกับตอนนี้ว่าวงการหนูมันเป็นอย่างนี้ แล้วใครที่จะเริ่มเลี้ยงหนูใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเริ่มเลี้ยงหนูก็ลองไปย้อนดูครับที่คลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกไว้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูว่าควรจะเริ่มเลี้ยงประมาณไหนก่อน ควรลงทุนประมาณไหนก่อนการหาตลาดสำคัญอยู่แล้วต้องหาตลาดให้ได้ก่อนครับ เรามีหนูเยอะ เราไม่มีตลาดรองรับก็ เนี่ยนะครับตัน ส่วนหนึ่งก็ตรงนี้ถือว่าเอาเป็นคลิปเป็นสาระดีๆครับมาฝากกันไม่ได้พูดคุยกันนานเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มีอะไรก็สอบถามได้ครับทั้งในอ่าที่ YouTube นี่แล้วก็ทางเพจ Facebook นาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยาหรือทางไลน์ตรงครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ก็ ไลน์มาถามได้ครับถ้าเห็นก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะครับพยายามจะตอบให้ได้ทุกคำถามตรงนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้เลยครับเกี่ยวกับ วงการหนูตอนนี้มันค่อนข้าง มีการหลอกลวงมีอะไรกันบ้าง ก็ ฝากดูไว้แล้วกันครับ ดูฟาร์มที่เชื่อถือมั่นใจได้ ครับผมตรงนี้ก็ฝากไว้อีกทีครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระอะไรดีมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหนูเรื่องของอะไรนี้มาฝากกันก็ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่ง